Magnificent Seven ก็ต่ำที่สุดในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา จะเห็นว่า sector ที่มาคืออะไรครับ ก็คือ sector ที่เป็นยุค 7 นางฟ้าถึงเวลา S&P 493 เน้นลงทุนใน Real Sector เนี่ยก็ดูจะเป็นภาพที่เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena
หุ้นโลกถล่มหนักนะครับหลังจาก Claude เปิดตัว AI Cowork sector ไหนโดน sector ไหนรอด sector ไหนรุ่งไปดูกันนะครับหุ้น tech โลกเนี่ยก็ร่วงแรงเลยนะครับจนปีนี้ติดลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันครับ นี่ AI Cowork นะมันสามารถนะให้ดูตัวอย่างนะเข้าไปในเดสก์ท็อปของเราเราเปิดให้มันเข้าไปใน File Explorer ได้แล้วบอกโอ้ยหน้าตาเดสก์ท็อปของ Naomi ทำไมมันรกขนาดนี้ช่วยจัดให้หน่อย หลังจากสั่งมันเสร็จนะครับ AI Cowork เนี่ยมันเป็นเมาส์ล่องหนจัดเนี่ยหน้าจอของ Naomi ที่มันรกไปหมดเลย ถูกจัดหมวดให้เสร็จเรียบร้อย นี่คือ AI Cowork ให้ดู narrative ตัวอย่างวิธีการใช้งานของเขา ความกังวลก็เลยลามมาว่า โอ้โห ถ้ามันทำได้ขนาดนี้เนี่ย มันจะทำให้อย่าง real estate stock ที่เขาต้องการวิเคราะห์ ความต้องการออฟฟิศนู่นนี่นั่นนะ อีกหน่อยมันทำได้เองด้วย AI หรือเปล่า ไอ้ระบบวิเคราะห์ต่างๆของ CBRE Jones Lang LaSalle เป็นต้นนะครับ วงการ Financial Planner สหรัฐก็ตื่นตระหนกกับ Hazel AI นะครับ แค่คุณโยนแผน tax planning 1040 นะ มันออกมาเป็น tax planning โดยละเอียดเลยจากเดิมที่จะต้องมี financial planner เข้ามาช่วยทำนะครับ ราคาหุ้นของ Charles Schwab เนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะ Magnificent Seven ก็ต่ำที่สุดในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา จะเห็นว่า sector ที่มาคืออะไรครับ ก็คือ sector ที่เป็นเศรษฐกิจจริงนะทุกคน นี่ไง Energy นะ Utility Healthcare ก็พอใช้ได้ สินค้าจำเป็น Consumer พวกเนี้ยมันคือเศรษฐกิจจริงอะ AI ขุดน้ำมันไม่ได้นะ AI ปั่นไฟฟ้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่พูดไปในตอนที่แล้วว่าหมดยุค 7 นางฟ้าถึงเวลา S&P 493 เน้นลงทุนใน Real Sector เนี่ยก็ดูจะเป็นภาพที่เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีนานๆครั้งนะครับที่เราจะได้เห็นหุ้นไทยเป็นพระเอกแบบนี้นะ ผมพาไปดู AI อีกอันนึงก่อนก่อนจะกลับมาดูหุ้นไทย ว่าไอ้ Cowork เนี่ยมันทำให้วงการโลจิสติกเนี่ยตื่นเต้นกันได้ยังไง นี่ครับ เป็นอันนี้เลย ตัว Cowork เนี่ยนะครับ อันนี้ลงอยู่ใน Reddit นะ Claude AI เป็นลงใน Reddit เพียงคุณเปลี่ยนโหมดเป็น Cowork ตอนนี้เริ่มใช้ใน Windows ได้แล้ว เอาข้อมูลโลจิสติกนะคำสั่งซื้อต่างๆ RFP ต่างๆนะ Proposal ต่างๆ ใส่เข้าไป ออกมาเป็น Volume เลย Reduction ว่าจะต้องเป็นแผนการวางแผนโลจิสติกยังไง โอ้โหหุ้นโลจิสติกก็เลยบอกว่า เอ้า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้ความจำเป็นที่จะต้องใช้แบบระบบโลจิสติก optimization ต่างๆ มากมายเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นแล้วสินะอันนี้คือความกลัวที่เกิดขึ้น ก็เลยทำให้คำแนะนำการลงทุนนี้ลงไปใน real sector กันเถอะทุกคนนะ AI ผู้ชนะจากนี้ไปคือไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้ายังไงสุดท้ายนะ AI กำลังกระจายไปทั่วโลก ถูกใช้งานทั่วโลกไม่ว่าจะโดย Cowork ด้วยอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นความต้องการไฟฟ้ามหาศาล ส่วนหุ้นพลังงานก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ ขณะที่หุ้นไทยยังเป็นพระเอกอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะปรับจาก strong buy เป็น buy นะ เพราะว่าหลังจากที่แนะนำไปก็บวกไป100กว่าจุดแล้วนะครับ เราเป็นชาวสวนเราก็จะต้องไม่ย่ามใจจนเกินไป หุ้น Rare Earth นะครับตอบทีเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนถามคำถามขออนุญาตเว้น Rare Earth นะ หุ้น Rare Earth ปรับลงมาเมื่อวานประมาณ 5%นะครับ ก็เป็น sentiment risk off แต่เรามองว่าถ้ามองกันในระยะยาวนะ หุ้น Rare Earth ยังมีแนวโน้มที่น่าสนใจ แล้วก็ AI เนี่ยขุดแร่ไม่ได้นะ AI ไม่ใช่รถเครนนะฮะ ขุดแร่ไม่ได้ ดังนั้นคิดว่า Rare Earth ซึ่งมันเป็น แร่ยุทธศาสตร์นะครับของจีนเนี่ยยังเป็นแนวโน้มที่น่าสนใจขาขึ้น เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าเป็นโอกาสลงทุนที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้น top pick ของเราเนี่ยก็จะเป็น Rare Earth เป็นหุ้นพลังงานนะครับ แล้วก็เป็น commodity โภคภัณฑ์นะครับ ขณะที่เรา tune down หุ้นไทยปันผลสูงลงมานิดนึงจาก strong buy เป็น buy ยังซื้อได้อยู่นะครับ defense ช่วงนี้เป็น hold ก่อนอิรักกับไม่ใช่อิหร่านกับสหรัฐสงบศึกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำแนะนำการลงทุนล่าสุด ขณะที่พอร์ตการลงทุนเนี่ยก็พอดีเลย ใครที่มีลงทุนตาม DCM เนี่ยนะครับ เราก็มีการปรับพอร์ตเข้า Rare Earth ซึ่งนะผมใช้ Automatic Allocation นะจะไปได้ NAV ของวันจันทร์นู่นเลยนะครับ หรือถ้าใครที่ซื้อ DIY ไปแล้วผมคิดว่ายังมีแนวโน้มที่โอเค ยังสามารถที่จะเดินไปต่อได้ครับนาโอมิก็ทุกคนสามารถติดตามคลิปวิดีโอสั้นนะครับของ นักลงทุนสไตล์ Contrarian FundTalk ได้นะครับ ในยามเช้าๆนะเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับว่าอย่างเช้าเนี้ยนะครับก็คืออาจจะไม่ได้แน่นเท่ากับที่อยู่ในรายการ Morning Brief นะก็นี่แหละประมาณอย่างนี้นะครับก็3นาทีก็ไม่ได้แน่นเนื้อหาเท่ากับ Morning Brief ที่มันแบบมีเวลาเล่ากันเต็มๆ แต่ก็ย่อยง่ายนะครับ ก็สามารถลองติดตามกันได้ยามเช้านะครับ ก็สามารถทำไปเกือบ 40 คลิปแล้ว ก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยสักทีนาโอมิเขาบอกว่าให้ทำ 21 วันเปลี่ยนนิสัยทำคลิป 35 วันแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยเลยนะครับ ก็ไปติดตามชมกันได้ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนิสัยเลิกทำไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ